สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็ อีกครั้งหนึ่งครับที่เจอกันในรายวิชาของห้างหุ้นส่วนนะครับ นะโดยอาจารย์ณัฐวุฒิยิ้มวดีนะครับนะซึ่งเป็นที่ปรึกษาของห้องช2/1นะครับนะก็คือห้องเราเองนะฮะ นะ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับ ขั้นตอนนะครับของการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะฮะ นะสถานที่ในการขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับนะรวมทั้งเอกสารนะครับที่ เป็นหลักฐานที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับนะ แล้วก็ ในกรณีที่ธุรกิจนะครับอยากที่มีความประสงค์ที่จะจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับโดยไม่เดินทางไปจดทะเบียนในสถานที่ ให้จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับก็สามารถที่จะทำการจดทะเบียน จัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะมาเรียนรู้ก็คือการจดทะเบียนนะครับการจัดจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือทางเว็บไซต์นะครับของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มกันเลยนะครับสำหรับ ในส่วนของ นะครับขั้นตอนนะครับการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับผม เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับของการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับ นะ ก็จะมีการทำความเข้าใจ นะฮะ การทำความเข้าใจถึงข้อตกลงระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนในเรื่องสำคัญ นะฮะนี่ขั้นตอนแรกก่อนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนเงินที่จะลงทุน นะครับในธุรกิจห้างหุ้นส่วนนะครับวัตถุประสงค์ต่างๆที่ห้างหุ้นส่วนจัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำอะไร นะครับนะ รวมทั้งการแต่งตั้งนะครับหุ้นส่วนผู้จัดการขึ้นมา1คนนะครับเพื่อดูแล นะครับควบคุมนะครับการบริหารงานในห้างหุ้นส่วนนั้นๆนะครับนะ และ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้คือการ แบ่งผลกำไรขาดทุนนะครับก็แจ้งชัดเจนนะครับหรือตกลงกันให้ชัดเจนในเรื่องของการแบ่งผลกำไรขาดทุนนะครับว่าจะแบ่งกันแบบไหนอย่างไร นะครับอัตราใด นะครับแบ่งแบบใดนะครับก็ตรงนี้ชัดเจนเป็นต้นนะครับนี่คือขั้นแรก นะครับขั้นตอนแรกของการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับ ต่อไป เรามาดูขั้นที่2นะครับนะ เราทำความตกลงในเรื่องสำคัญเสร็จแล้วนะครับห้างหุ้นส่วนตกลงเสร็จแล้วนะครับก็ทำการขอตรวจสอบและจองชื่อหุ้นส่วนจดทะเบียนได้เลย นะครับนะกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือสถานที่ที่ให้จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะครับที่เปิดให้จองนะครับนะตรงนี้ก็จองอย่างน้อย3ชื่อนะครับนะ ก็ใส่ที่จอง3ชื่อนะครับนะก็เพื่อที่จะให้ ชื่อที่ได้เปิดจองไว้นะครับไม่ซ้ำซ้อนกับห้างหุ้นส่วนหรือธุรกิจ กิจการอื่นนะครับที่ได้จดทะเบียนไปแล้วนะฮะนะก็นี่ก็ป้องกันความซ้ำซ้อนนะครับของการ ตั้งชื่อนะครับของธุรกิจนะฮะ ต่อไปขั้นตอนที่3นะครับเป็นขั้นตอนของการเมื่อเราตรวจสอบนะครับและจองชื่อเสร็จแล้วชื่อโอเคแล้วอนุมัติแล้วนะครับไม่ซ้ำซ้อนแล้วนะครับก็จะทำการขอจดทะเบียน นะครับและเอกสารประกอบได้เลย นะครับจัดทำคำขอจดทะเบียนได้เลยนะครับห้างหุ้นส่วน นะครับ นะและเอกสารประกอบนะครับการจะขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน นะครับ ตรงนี้เรา prepare หรือเตรียมได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ นะ เมื่อเตรียมเอกสารนะครับจะทำคำขอจดทะเบียนเสร็จแล้วนะครับก็สามารถยื่นนะครับนะยื่นขอจดทะเบียนนะครับกับ สถานที่ที่เปิดให้จดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนได้เลยนะครับนะ จะจดที่ไหนนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าที่ตั้งของธุรกิจห้างหุ้นส่วนคุณตั้งอยู่ส่วนไหนนะครับส่วนกลางส่วนหรือ ในเขตต่างๆนะครับก็จะมีสถานที่ที่ให้เปิดจัดตั้งนะครับหรือขอยื่นจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนได้นะครับ นี่คือ4ขั้นตอนนะครับในการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะครับนะ เริ่มตั้งแต่การทำความตกลงถึงเรื่องสำคัญนะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะทำการ ขอตรวจสอบนะครับและจองชื่อห้างหุ้นส่วนนะครับเพื่อจดทะเบียนนะครับนะได้ชื่อแล้วก็จะทำคำขอจดทะเบียนนะครับพร้อมเอกสารประกอบนะครับนะ ต่างๆนะครับในการ จัดตั้งห้างหุ้นส่วนเบื้องต้นนะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็ทำการยื่นนะครับขอจดทะเบียนกับศาลประกอบการนะครับหรือสถานที่ให้จดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนได้เลย นะฮะ นะนี่ก็จะเป็นขั้นตอน นะครับของการจัดตั้งนะครับ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนกันบ้าง นะครับ นะหน้าที่ของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนก็คือห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นนิติบุคคลเรียบร้อย นะฮะ นะเขาจะมีหน้าที่ อย่างไร นะครับอันนี้หมายถึงรวมบริษัทจำกัดด้วยนะครับ ถือว่าบริษัทจำกัดนี้ เริ่มแรกมีผู้ก่อการนะครับอย่างน้อย3คนก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนเหมือนกัน นะฮะ นะครับเพราะว่าหน้าที่ของห้างหุ้นส่วนนะครับจดทะเบียนนะครับมีดังต่อไปนี้นะฮะนะ ประการแรกนะครับต้องจัดให้มีผู้ทำบัญชี นะครับ นะ ซึ่งผู้ทำบัญชีนี้มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับถูกต้องตามพระราชบัญญัติการบัญชี 2543 และพ.ศ. 2547 นะฮะ นะเขาจะมีการกำหนดเลยนะครับปวช.ทำบัญชีได้ นะครับกับธุรกิจที่เป็นอย่างไร มีขนาดไหน นะครับจบปวส.ทางบัญชีหรือปริญญาตรีทางบัญชีเนี่ยนะครับสามารถทำบัญชี ได้ถึงธุรกิจ นะครับที่อยู่ในขนาดใด นะครับ นะ เพราะฉะนั้นพรบการบัญชี 2543 นะครับก็จะมีการกำหนดไว้ชัดเจนถึงตรงนี้นะครับนะ ทีนี้สำหรับผู้ทำบัญชีนะครับก็จะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทได้แค่ บริษัทละ1คนเท่านั้นนะครับ นะ เพื่อเข้ามานะครับทำความรับผิดชอบนะครับจัดทำบัญชี นะอิสระหรือ สำนักงานรับทำบัญชีก็ได้นะครับ ก็คือเพื่อมาทำเพื่อรับผิดชอบในการจัดตั้งทำบัญชีนิติบุคคลให้กับธุรกิจนะครับ นะ ทีนี้ ผู้ที่เข้ามาทำเนี้ยอาจเป็นพนักงานของนิติบุคคลอาจเป็นพนักงานในบริษัทก็ได้นะครับ นะ ที่มาทำบัญชีนะครับ หรือรับ ผู้ทำบัญชีอิสระนะครับ หรือในส่วนของสำนักงานรับทำบัญชีก็ได้นะครับที่จะมาทำบัญชีให้กับ ห้างหุ้นส่วนนะครับ 2นะครับหน้าที่ประการที่2ของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนนะครับจัดทำบัญชีตามกฎหมายครับนี่สำคัญครับ ทำไมต้องตามกฎหมายเพราะจดทะเบียนตามกฎหมายต้องทำบัญชีตามกฎหมายนะครับ มันบังคับเลยนะฮะ นะ ก็ว่าทำตอนไหนนับตั้งแต่วันที่ได้รับจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลครับ นะ นะจดทะเบียนแล้วกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือสถานที่ที่ให้จดทะเบียนนะครับพอจดทะเบียนมีสภาพเป็นนิติบุคคลแล้ว ก็นับวันนั้นเลยนะครับนะนับวันนั้นเลยที่เป็นนิติบุคคลนะครับทำบัญชีตามกฎหมายได้เลย นะครับ นะ ส่วนชนิดของบัญชีที่ต้องจัดทำนะครับชนิดของบัญชีที่ต้องจัดทำมีอะไรบ้าง มี รายวันแน่นอนครับ นะบัญชีรายวันครับ นะครับ ธุรกิจจะต้องทำบัญชีรายวันครับ พูดถึงรายวันพวกเราคุ้นเคยนะครับ บัญชีรายวัน นะครับได้แก่บัญชีเงินสดบัญชีธนาคาร บัญชีรายวันซื้อรายวันขายรายวันรับคืนส่งคืนรับเงินจ่ายเงิน นะครับนะ จะไปคล้ายๆกับ รายวันทั่วไปแล้วก็ รายวันเฉพาะใช่ไหมครับนะประมาณนั้นนะฮะ นะสิ่งที่ต้องจัดทำบัญชีตามให้ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ประการที่3นะครับหน้าที่ของห้างหุ้นส่วนนะครับ นะ มีหน้าที่ทำไงส่งมอบเอกสารการลงบัญชี นะครับส่งมอบเอกสารการลงบัญชี ให้แก่ใคร นะครับให้แก่ผู้ที่ทำบัญชีนี่แหละครับ ให้แก่ผู้นี้ครับ นะ ที่เขาได้มีการจัดหามานะครับไม่ว่าจะเป็น บุคคลภายในหรือบุคคลภายนอกที่เป็นอิสระก็ตามหรือสำนักงานบัญชีก็ตามนะครับ นะที่ทำบัญชีให้เขานะครับห้างส่วนจะจำเป็นจะต้องส่งมอบเอกสารการลงบัญชีให้ ครบถ้วนนะครับเน้นว่าคำว่าครบถ้วนด้วยนะครับห้ามปิดบังหมกเม็ด ซ่อนเร้น นะครับพวกนี้ไม่บังควรเพราะมันจะทำให้ นะครับการแสดงรายการทางบัญชีของธุรกิจห้างหุ้นส่วนนะครับไม่ถูกต้องตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป นะครับมีผลกระทบทำให้ นะครับ รายงานทางการเงินของห้างหุ้นส่วนอาจ ไม่ใช่อาจนะฮะ นะ จะทำให้รายงานทางการเงินของห้างหุ้นส่วนเนี่ย นะ ไม่น่าเชื่อถือครับ นะ พอไม่น่าเชื่อถือมันก็จะมีผลกระทบหลายๆอย่าง นะครับนะ อย่างเช่น นะครับไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ลงทุนผู้ลงทุนก็จะไม่ลงทุนให้เพราะไม่น่าเชื่อถือ นะครับไม่ได้รับเครดิต ทางการเงินกับสถาบันการเงินนะครับหรือถ้าเราไปกู้ธนาคารเนี่ยนะครับธนาคารดูงบเรางบไม่โอเคงบไม่ถูกต้อง นะครับงบผิดพลาด นะครับงบมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในทางทุจริตอย่างเงี้ย นะถามสิว่า ธนาคารหรือแบงก์เนี่ยเขาจะอนุมัติให้สินเชื่อไหม ก็จบนะครับไม่ให้แน่นอน 100% นะครับมันก็จะเป็นผลกระทบหลายอย่าง นะครับมันก็ไปยาวเลยนะครับ ต่อไปนะ ประการที่4นะครับประการที่4หน้าที่ประการที่4นะครับ จัด ให้มีการ closing account นะครับ closing entry นะครับก็คือการปิดบัญชีนั่นเองปิดบัญชีเพื่ออะไร ปิดบัญชีเพื่อหาผลการดำเนินงานถูกไหมฮะ พวกเราเรียนบัญชีมาแล้วเรารู้แล้วนะครับปิดบัญชีเพื่อหาผลการดำเนินงานพวกเราผ่านการปิดบัญชีมา ชัดเจนเลยคือธุรกิจ service ใช่ไหมครับกับธุรกิจ merchandising นะครับหรือธุรกิจซื้อขายสินค้า บริการกับซื้อขายผ่านมาแล้ว นะครับซึ่งเราต้องตรงนี้เราต้องมองภาพชัดอย่างน้อย การปิดบัญชีในธุรกิจที่เป็น service หรือบริการใช่ไหมครับใน4ขั้นตอนหรือ4กระบวนการนั้นเราต้องเข้าใจชัดเจนแล้ว นะครับว่าเราปิดอะไร บ้าง เพื่อต้องการหาผลลัพธ์ของ อะไร ใช่ไหมครับนะซึ่ง ในกระบวนการหรือขั้นตอนของ Service Firm หรือธุรกิจบริการเนี่ยนะครับเขาสอนให้เราปิดบัญชีรายได้ ปิดบัญชีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับนะ แล้วปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัว นะครับ นะ พวกนี้นะครับนะเข้าทุนปิดบัญชีทุนเข้าบัญชีกำไรขาดทุนเพื่อหากำไรหรือขาดทุนของ ธุรกิจ นะครับนี่คือกระบวนการการปิดบัญชี service นะครับหรือว่าต้องเข้าใจมองภาพให้ชัดนะครับของธุรกิจแต่ละอย่างนะครับนะทีนี้การปิดบัญชี ของธุรกิจนะครับครั้งแรกภายใน12เดือนหรือ1รอบระยะเวลาบัญชี นะครับและปิดบัญชีทุก12เดือน นะครับนะตรงนี้ให้ปิดบัญชีนะครับนะครั้งแรก12เดือนครับ จำไว้นะครับครั้งแรกต้องปิด1รอบบัญชี12เดือน12ดอเด็ก12เดือน นะครับ12นะฮะ12เดือน นะครับปิดบัญชีทุกๆรอบ12เดือนนะครับทุกๆรอบ12เดือน นะครับ ให้นับตั้งแต่วันปิดบัญชีครั้งก่อนนะครับนะ12เดือนปิดครั้ง12เดือนปิดครั้งก็คือ1รอบบัญชีปิดครั้ง โอเคไหมครับ นะ ไปต่อครับ ประการที่5นะครับประการที่5ของหน้าที่ของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนนะครับก็คือ จัดทำ financial statement ครับ นะ จะทำงบการเงินครับ นะ งบการเงินก็ต้องทำอย่างน้อยครั้งละ1รอบ บัญชีเหมือนกันครับ นะทุกรอบ12เดือนเหมือนกัน นะครับซึ่งงบการเงินดังกล่าวจะต้องมี รายการย่อตามที่อธิบดี กำหนดนะครับและงบการเงินต้องมีผู้สอบบัญชีอย่างน้อย1คน เห็นไหม ทำไมถึงพี่มีผู้สอบบัญชีอันนี้เรายังไม่ถึงใช่ไหมครับเดี๋ยวต่อไปเราจะรู้ในระดับปวสว่า เฮ้ยทำไมถึงต้องมีผู้สอบบัญชี มาจัดการงบการเงินให้เรา จัดการในเรื่องอะไรการแสดงความเห็นนะฮะเขาจะมาแสดงความเห็นในงบการเงินตัวเนี้ยตรงเนี้ยที่เราทำเนี้ย นะบางคนว่าแล้วงบการเงินเป็นยังไงอาจารย์บางคนยังงงนะครับ งบการเงินก็คืองบ นะครับที่แสดงผลการดำเนินงานแสดงฐานะการเงินแสดงกระแส นะครับแสดงที่ไปที่มาของส่วนของเจ้าของ นะครับ หรือแสดงรายการรายละเอียดต่างๆของ การรับรู้รายการทางบัญชี นะครับ นะ เพราะฉะนั้นงบการเงินที่หนูเคยเจอหนูเจอมาแล้วนะครับก่อนที่จะมาเรียนบัญชีห้างหุ้นส่วนก็คืองบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงินถูกไหมครับสองงบนี้ นะครับซึ่งงบแสดงฐานะการเงินเนี้ยมันจะแสดงฐานะการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่งถูกไหมครับนะว่ากิจการมีสินทรัพย์ asset มีหนี้สิน liability นะครับมีส่วนของเจ้าของหรือทุน owner equity เท่าใดณวันใดวันหนึ่ง นี่คืองบแสดงฐานะ ที่หนูเคยผ่านมานะครับหรืองบที่2งบกำไรขาดทุน income statement ไอ้ตัว income statement หรืองบกำไรขาดทุนก็เป็นการแสดงอะไรครับ ผลการดำเนินงานของกิจการสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีใดบัญชีหนึ่งว่ากิจการนั้นๆนะครับมีผลการดำเนินงานในรูปของกำไรหรือขาดทุนเท่าใด นะฮะนั่นคือสิ่งที่หนูผ่านมาแล้วนั่นคือก็คืองบการเงินโอเคไหมครับนะทีนี้ผู้สอบบัญชีเนี้ยเข้ามาเพื่อแสดงความเห็นใช่ไหมฮะว่า ห้างหุ้นส่วนจะต้องจัดให้มีผู้สอบบัญชีอย่างน้อยหนึ่งคนเนี้ยมาทำการแสดงความเห็น ต่องบการเงินว่างบการเงินหนูมีความน่าเชื่อถือไหม แสดงรายการครบถ้วนตามที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองไหม นะครับสมบูรณ์ครบถ้วนชัดเจนมูลค่า ต่างๆถูกต้องตรงความเป็นจริง นะครับมีการเปิดเผยข้อมูลตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีการทำอย่างนี้ จริงๆก็จะมีการแสดงความเห็น นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อ ห้างหุ้นส่วน นะครับสร้างความน่าเชื่อถือในงบการเงินของห้างหุ้นส่วนต่อผู้ลงทุน นะครับนะต่อผู้ที่ให้เครดิตหรือต่อผู้ที่ต้องการ connection กับ ธุรกิจห้างหุ้นส่วนเรา นะครับนะประโยชน์หลายอย่างทวีคูณเลยนะครับ นะตรงนี้ก็ต้องทำให้ดีทำให้ถูกต้องตามหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปนะครับนะครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับมูลค่าถูกต้อง นะครับเปิดเผยข้อมูลครบนะครับ นะ แล้วทีเนี้ยในงบการเงินตัวนี้นะครับนะเมื่อมีการตรวจสอบแล้วก็จะต้องนำเสนอที่ประชุม นะครับนะเขาเรียกประชุมใหญ่สามัญของผู้ถือหุ้นนะครับเพื่ออนุมัติงบการเงิน ภายใน4เดือน นับตั้งแต่วันปิดรอบบัญชีนะครับอย่าลืมนะครับนะให้ นำงบการเงินตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับนะไปเสนอต่อที่ประชุมใหญ่สามัญของห้างหุ้นส่วนนะครับเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี้ยนะครับหรือผู้เป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนนี้มีการอนุมัติงบการเงิน นะครับในความถูกต้องนะครับที่ผ่านผู้สอบมาแล้วนะครับภายใน4เดือนนะครับนับตั้งแต่วันปิดรอบบัญชีนะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมีการยื่นงบการเงินต่อสำนักงานบริการข้อมูลธุรกิจด้วยนะครับหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นะครับนะเพื่อให้เขาได้ ตรวจสอบนะครับหรือดูนะครับตรวจเช็คงบการเงินของธุรกิจนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะภายใน1เดือนนะครับตรงนี้นะให้ส่งงบการเงินนะครับนะต่อสำนักงาน นะครับ บริการข้อมูลธุรกิจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับภายใน1เดือน นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้อยู่ส่วนกลางนะครับนะอยู่ในเขตใดเขตหนึ่งนะครับก็ให้ส่ง ยื่นงบการเงินนะครับต่อสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าในจังหวัดที่บริษัทกิจธุรกิจนั้นตั้งอยู่ภายใน1เดือนเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นั้นนับตั้งแต่วันอนุมัติงบการเงินนะครับนะนับตั้งแต่วันอนุมัติงบการเงินด้วย นะครับ นะถ้าเราไม่ปฏิบัติตามไม่ส่งงบการเงิน นะครับจะมีความผิดนะครับ นะไม่ส่งงบการเงินต่อกรมพัฒน์ นะครับเราจะมีความผิดทันที นะ ระหว่างโทษปรับนะครับมีความผิดนะครับอันนี้มีความผิดในกรณีที่ไม่ยื่นส่งยื่นงบนะครับต่อกรมพัฒน์ภายใน1เดือน นะครับระวังโทษปรับไม่เกิน นะครับปรับทันทีนะฮะ นะ นี่ยื่นไม่ยื่นนะครับหรือยื่นไม่ทันนะครับ ก็คือไม่ยื่นนั่นเองนะครับปรับไม่เกิน ไม่ยื่นงบนะครับต่อกรมพัฒน์ เขาจะปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทจำไว้นะครับตัวเลขนี้ นะ ปรับไม่เกิน 50,000 ครับ นะในกรณีที่ ธุรกิจไม่ยื่นงบการเงินนะครับต่อ สำนักงานบริการข้อมูลธุรกิจนะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือถ้าอยู่ในเขตใดเขตหนึ่งก็จะเป็นสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนะครับภายใน1เดือนนะครับนะนับตั้งแต่วันอนุมัติงบการเงินจำไว้ นะฮะ อีกนิดนึงนะครับอีกสักนิดนึงครับ หน้าที่ประการที่6ครับเก็บรักษาบัญชีและเอกสารประกอบการลงบัญชี นะครับอย่างเช่นสมุดบันทึกขั้นต้นเอกสารหลักฐานใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี ใบส่งของใบอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเอกสารหลักฐานในการลงบัญชี นั่นแหละเขาเรียกว่าเอกสารประกอบการลงบัญชีนะครับ นะ เก็บรักษาให้ดีโดยเก็บรักษาไว้อย่างน้อย5ปีนะครับตรงนี้จำไว้ นะครับเอกสารเหล่านี้เก็บไว้อย่างน้อยอย่างน้อยมีคำว่าอย่างน้อยนะฮะ5ปี นะครับ นะอย่าลืมใส่คำว่าอย่างน้อยด้วยนะฮะอย่างน้อยเดี๋ยวไม่รู้อย่างน้อย5ปีนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่อย่าน้อยกว่านี้นะครับ อย่างน้อย นะครับเก็บไว้5ปี นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการตรวจเช็คย้อนหลังนะครับนะ หน้าที่ประการที่7นะครับนะ ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนจะต้องจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นครับ อันนี้เป็นตัวแดงๆเฉพาะนะครับเฉพาะในเคสของบริษัทจำกัดเท่านั้นนะครับห้างหุ้นส่วนไม่ต้องนะครับ เพราะห้างหุ้นส่วนไม่มีผู้ถือหุ้นนะครับห้างหุ้นส่วนมีผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ มันคนละอย่างกันนะครับ นะตรงนี้เข้าใจด้วยนะครับ นะ ทีนี้การทำบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ยของบริษัทเนี่ยครับ นะ ให้นำส่งต่อกรมนะครับ ให้นำส่งนะครับรายชื่อนะครับผู้ถือหุ้นต่อสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนนะครับตรงนี้ ส่งต่อสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วน บริษัทกรุงเทพมหานคร หรือ นะฮะที่สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทจังหวัดแล้วแต่ว่าธุรกิจจะตั้งอยู่ที่ไหนถ้าตั้งในกรุงเทพ นะครับก็จะส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นไปยังสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานคร นะครับถ้าอยู่จังหวัดอื่นนะฮะก็ ให้นำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นไปสำนักงานนะครับทะเบียนหุ้นส่วนจังหวัด ภายใน14วันจำไว้นะครับ ส่งตัวนี้ใบรายชื่อนี้ภายใน14วัน นะครับ แดงๆเลยภายใน นะครับ14วันหรือ2สัปดาห์นะครับ อย่าลืมนะครับยื่นใบบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับภายใน14วันนะครับนะต่อสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท กรุงเทพมหานครหรือสำนักงานหุ้นส่วนบริษัทจังหวัดนะครับแล้วแต่กรณีนะครับว่าธุรกิจนั้นตั้งอยู่กรุงเทพหรือจังหวัดอื่นนะครับ ภายใน14วันนะครับนับจากวันที่ประชุมนะครับ14วันนี้นับจากวันที่ประชุมใหญ่สามัญนะครับนะ มิฉะนั้น จะมีโทษครับ มีโทษ นะฮะ ปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับ นะจะมีโทษระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท เมื่อกี้ไม่ยื่นงบปรับไม่เกิน 50,000 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ส่งรายชื่อเนี่ยฮะภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยครับ14วันนะครับ ปรับไม่เกิน นะครับ 10,000 ฮะ จำไว้นะครับอันนี้คือสำคัญ นะครับ ปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ ขอจบนะครับการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีอยู่คาบเรียนเดียวนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับในวัน พรุ่งนี้นะครับในคาบที่4และ5นะครับ นะวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับหลังจากนี้นะครับทุกคนทำแบบทดสอบนะครับนะตามไทม์ไลน์ นะครับแต่อย่าลืมเช็คชื่อนะครับนะ ใน Google Form นะครับซึ่งอาจารย์จะได้แปะวางเอาไว้แล้วนะครับใน Google Classroom อย่าลืมนะครับนะสำหรับวันนี้แค่นี้ครับอย่าลืมทำแบบทดสอบนะครับสวัสดีครับผม